สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่พามาเบิ่งนี่ล่ะ ว่านสี่ทิศ เป็นหลายดอกแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งนี่ดอกนี่แป๊ดแดงแป๊ดนะ โอ้ย กล่องก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้นใหม่ นี่มื้อนี้มัน นั่นแล้ว มันเหี่ยวลงแล้ว นี่พี่น้องนี่มีหน่วย วันสี่ทิศมีหน่วยมีได้ กล่องบ่ดี ไว้ไว้กล่อง งามบ่พี่น้องงามบ่ นี่น้อง คู่กัน สีสดใส สวยงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> นี่ก็หน่วย หน่วยของเขาแหละถ้าเบิ่ง จะมีเม็ดไหม บานชื่นนี่ก็บานชื่นครับ นี่หอม หอมปลูกบนพี่น้องกำลังขึ้น กำลังถอดยอด ถอดใบออกพี่น้อง หอมที่ปลูกมานั่นนะเพื่อได้เบิ่งคลิปปลูกหอมกับแม่นนี่แหละ กำลังขึ้น กำลังออกดอกยอด แตกยอดใบ กล่องตัวนี้บ่ค่อยดีเลยพี่น้องเลย สะดุดแน่กะขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งไอ้นี่ดอกทานตะวันเฮา ทานตะวัน อันนี้ดอกน้อย โอ้ดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่อันนี้ดอกนี้มันแก่แล้ว ดอกนี้มัน ก็เริ่มจะแก่แล้ว ดอกนี้สวยสดงดงาม โอ้ยงามครับพี่น้อง สวยมาก สวยมากเลยโอ้ยงามครับ ดอกใหญ่ดอกงาม ผักก็งาม พุ่น ดอกไม้ก็งาม <laughs> ฟังทางพุ่นเบิ่ง พูน ดอกคูณกำลังเป็นอย่างงามเลยพี่น้อง เอาคนนำนั่นล่ะอยู่นำกันนั่นนี่ <laughs> คนบ่สว่างให้กินกาแฟโอ้ยนายคนนี่ พุ่นดอกคูณกำลังงาม นี่ดอกทานตะวันกำลังงาม ก็ดอกใหญ่ดอกงามคักเลย ดอกบุนี้แก่แล้ว ต้นไม้ต้นดอกไม้กับต้นหอม โอ้ ดอกว่านสีทิศ แดงแป๊ดแลด อย่างงามเลย แค่นี้แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งหอมที่เขาปลูกไว้ ว่ามันกำลังถอด ใบถอดยอดถอดนั่งขึ้น นี่แหละ บ้านโดดมันก็งามเลยพี่น้อง เด้อผู้ใดอยากผู้ใดปลูกก็เฮ็ดตามที่พาเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง <laughs> คลิปนั่นแหละพาเฮ็ดวิธีปลูกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เขาจบคลิปแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้า สวัสดีจ้า